ก็มาต่อกันเลยนะครับ อย่างต่อเนื่อง อันนี้มันเลขสองมันเกี่ยวอะไรหรือเปล่าวะ ตอนนี้เรากำลังหา รหัสไอ้นี่อยู่นะครับ ล็อกเกอร์ของตัวเอง ทำไมลืมล่ะ อานิต้า เบาะแสเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นโต๊ะตัวนี้แหละ เออ วิส แม่มด ไงดีฮะ ไปต่อไม่ถูก ตอนนี้ เราต้อง ถ้าเอาเป็น เลขไม่มงคลก็เลขหกใช่ไหม แต่มันไม่ใช่ไง ถามอากูดีกว่า ศูนย์สามหนึ่งสองไปถามอากูมาแล้ว
I know what's inside, and I can't look away.
รู้อะไรอยู่ นะ แต่ฉันไม่อยากดู
Here it is.
ไง
What's this letter? Was it inside the book?
Remember when I said I wanted to live like a cherry blossom? To be beautiful and dignified for a fleeting moment, simply by letting go of life. Daring to bloom, knowing it won't last. And so falling in vivid color. I wish I could live like that.
I want to experience true beauty, if only for a moment. I met someone who made me feel different. He showed me a whole new world, gave me hope. I honestly thought he could help me find a new me. I felt it with all my heart. But people didn't understand us. Didn't want that from us. In the end, they took my hope from me. They took him away. People. People who can't achieve beauty seek comfort in others. They fear anyone different, hate them, try to tear them down. I can't take much more of this. I wish you and I had...
เหนื่อย ใจ
I wish you and I could run away together,
ผมเหนื่อยใจทุกคน
Amelie. Just me and you.
Maya. She was asking Amelie for help.
เธอถามเอมิลี่ว่าช่วย
I just...
เธอให้เจมิลี่ช่วยแต่ว่าฉัน
Uh...
ฉันแค่
Maya,
มายา
you have everything.
เธอมีทุก อย่าง
You're way more talented than me. So why?
ทำไม
Why take Amelie from me? You acted like I wasn't even there.
ทำไมเอาเอมิลี่ไปจากฉัน
Amelie is my friend. She's mine!
เธอเป็นของฉันเธอเป็นเพื่อนฉัน
Uh, I, I only wanted to take her down a bit. She, she was taking Amelie away from me. She wouldn't pay attention to me.
อย่าบอกนะว่าคนที่บูลลี่
<laughs>
คือ
How was I supposed to know she'd actually kill herself?
คือเรา ใช่เหรอ เราเป็นคนทำให้มายาฆ่าตัวตายเหรอ เย้ยไปไม่ได้ ลดความตึงเครียดด้วยการร้องเพลงใครอยากเป็นเซเตียจันละตีจันละตีใครอยากมีรถเก๋งจันละตีคันละตีใครอยากเป็นม้ามึงละตีมึงละตีใช่ครับมายาอยากเป็นหมา เอออะไรอ่ะ อีบ้าใครจะไปรู้ว่ามึงอยู่ตรงนี้โอ้ยหอยหลอดเอ้ยแม่งเอ้ยใครจะไปรู้
I'm sorry.
ขอโทษขอโทษจริงขอโทษจริงมายา <laughs> ไม่น่าเลยโอ้โหมีรูป feedback ด้วยกูลืมดูเลี้ยวทางนี้อย่ามายาปล่อยปล่อยฉันไปได้ไหมหรือว่าขอร้อง กลายเป็นติ๊กชีโร่เลยกูตกโตชีลิกอ่ะเสียงไล่หลังมาอย่างเร็วเลยพี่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 เป็นดูเซมโบเหรอครับอย่าอย่าเด้ออย่าเด้อสูอย่าเด้ออย่าเด้อโอ้เสียงไล่หลังมาอย่างเร็วอย่าหันไปมองอย่าหันไปมองบอกตัวเองบอกตัวเองอย่าหันไปมองอย่าหันไปมองเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเปิดเปิดให้ไวเปิดให้ไวเลี้ยวขวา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 อีกเลี้ยวขวาอีกว้างงอตัวเองตกใจทำไมเออเออเลี้ยวซ้ายซ้ายซ้ายไปแล้วขวาขวาขวาอีกขวาอีกขวาขวาขวาเฮ้ยเฮ้ยเกือบหลงไม่หลงอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับกูกูบอกไว้ก่อนเลยนะมึงจะได้เจอหมอปลาแน่กูมีตั้งติดกองชิบหายชิบหายไปโล่งแล้วทีนี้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 เอากูเลี้ยวกลับมาที่เดิมหรือเปล่ากูต้องไปทางไหนกูหลงกูหลงยังไงต่อยังไงทางนี้แน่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 ขึ้นบันไดไปเลยขึ้นบันไดไปเลยโดดออกไป เหนื่อยทั้งตัวละครเหนื่อยทั้งคนเล่น
Maya,
มายา
I finally get it.
สุดท้ายแล้วฉันก็ เข้าใจแล้ว
I know what you wanted me to find.
ฉันรู้ว่าเธออยากให้ฉันหาอะไรอ่ะ
Anita, what's up?
อานิต้า what's up
I'm so sorry, Amelie.
ฉันขอโทษอามิลี่
Maya died
มายาตายเพราะว่า
because I killed her.
ฉันฆ่าเธอ
What are you talking about?
พูดอะไรของเธอ เนี่ย
You and Maya wrote letters to each other, right?
เธอกับมายาเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
Yeah, but then Maya jumped off the villa roof.
แล้วมายาก็โดดลงมาเองอ่ะ
There was supposed to be one
แต่ฉัน
in the last book you helped too.
ส่งเสริมให้
What?
That letter.
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
That letter was a message for you.
ข้อความที่ฉัน ส่งไปให้เธอ
Why are you telling me this, Anita?
I was jealous of Maya. I was afraid she'd take you away from me.
จะเอาเขาเอาเธอไปจากฉัน
My mom was right.
น่ะ
I should never have been born.
ไม่ฉัน พูดถูก
Wait, wait, Anita, calm down.
แปลมั่วไปหมดก็กูนี่แหละครับ ตายอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าจะจะฟื้นอีกรอบหรือเปล่าไม่เล่นแล้วหนาไม่แล้วหนาไม่เอาแล้วพอแค่นี้ตายจริงตายปลอมไม่รู้ขอให้มึงตาย <laughs> ไม่เอาไม่เอาพอแล้วพอแล้วนะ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 
But I jumped off the building.
แต่โดดไปแล้วนี่ใช่เฮ้ย
Huh?
เอาไอ้เหี้ย
Even if I die, this doesn't end.
เฮ้ย นี่ถ้าจะตายแล้วนี่เป็นควรจะจบแล้วนี่
How many times do I have to go through this?
ฉันต้องอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนอ่ะชีพหายแล้วไปอีกไปเหี้ยอะไรอีกฉันยอมแพ้แล้วนายาให้โปรดเถอะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหทำไมตุ๊กตาเยอะขึ้นล่ะครับไม่อยากไปแล้วไม่อยากเอากูออกไปจากที่นี่ทีเอ๊ะอะไรอ่ะไม่มีทางออกเลยฮะโทรศัพท์เป็นอะไร
This is... Wait. Me and my mom lived here.
เดี๋ยว นี่มันบ้านแม่
This is our living room.
ห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นนั่งนั่งเล่นเออท้อใจเออเปิดทีวีดูพรฮับเอ้ยไม่ใช่ดู Netflix พูดผิดแม่เคยชินเกินไปแล้วสวัสดีครับมีใครอยู่บ้านไหมครับเออเอ้าอุ้ยไม่กลับมาที่เดิมแต่เป็นห้องที่เหมือนจะเพิ่งจะมีปาร์ตี้เพิ่งจะมีปาร์ตี้แล้วก็มียาอะไรไม่รู้เฮ้ยเปิดไม่ได้เฉยเลยทำไมอะพิซซ่า
Why won't you listen to a damn thing I say?
เฮ้ยเหนื่อยเมื่อไหร่จะจบ <laughs> เมื่อไหร่จะจบกลัว อืมไม่น่า challenge ตัวเองเลยกู ไปเล่น Final Fantasy Demo ดีกว่าไหมอ่ะเรื่อง นี่ยังไงดี ก็ไม่พับผ้าห่มด้วยนะตื่นนอนแล้วอ่ะไม่มีความเป็น ไม่พูดดีกว่า เพราะผมก็ไม่พับเหมือนกัน เฮ้ย ไม่ผมรู้สึกว่าตัวผมเตี้ยกว่าเดิม คิดไปเองหรือเปล่า เออ ทำไมยิ่งเดินตัวยิ่งหด คิดไปเองปะเนี่ย นอนเลยแล้วกัน เฮ้ยทำไงทีนี้ เอ๊ะหน้านี้ ไปทางไหนต่อ ไม่เอาตัวเองเย้ เป็นผีไปแล้ว เฮ้ยนี่ผมต้องทำไงวะ อ๋อนี่ ไม่เห็น ประตูจะเปิด โอ้ย มันก็คือแบบ ห้องที่ผ่านไปหลายๆวัน เมื่อผม เขาจำลองว่าเราเป็นเด็กแน่เลยว่ะ ผมว่าเออตัวเราเป็นตัวเราเล็กไง ว่าทำไมตัวเองแบบ ตัว ตัวเท่าประตูไปแล้วตอนนี้ มีแมลง แมลงฉาบ แมลงฉาบปูน อืม อืม ไปไม่ได้ ต้องหาเบาะแสก่อน อืมตู้เย็นอีกแล้วเหรอ เกมนี้มันเป็นอะไรตู้เย็น มีตู้เย็นเกือบทุกห้องเลย แมลงวันเพียบเลยฮะจังหวะนี้อ๋อนี่แม่อยู่หน้าสุดเลย เฮ้ย เสียงเด็กร้อง
Stop.
เฮ้ย โอ้โห ไม่อยากเข้าไปเลยรอบนี้ อะไร เออ
Don't lock me in here! Let me out!
ปล่อยหนูไปแม่
This is all your fault!
นั่นคือสิ่งที่แกสมควรได้รับแล้ว
Bad things happen because of you! You should never have been born! You're a burden! A curse for my mother! Yeah, that's exactly it! My mother yelled at me, hit me, locked me up! She inflicted the curse on my womb, and I gave it life! Sorry, Mom!
แม่เป็นบ้าไปแล้วอ่ะ
Let me out!
แม่ปล่อยหนูไป
Please don't leave me! Mom!
แม่อย่าทิ้งหนู
Please don't leave me!
นี่แต่ว่าไอ้คนที่อยู่
I'm a curse. You always said you'd be better off without me. You're not my daughter! You're
แกไม่ใช่ลูกสาวฉัน
a curse from my mother!
แกมันเกิดจากอะไรวะนะแปลไม่ทันสมองประมวลผลไม่ทันนะตอนนี้
You're wrong, Mom. I am your daughter.
ฉันเป็นลูกสาวแม่
And just like you, I'm cursed.
เฮ้
I miss seeing this room here in the villa.
อ
I tried so hard to forget this place.
ยิ้มด้วยอะจะต้องวิ่งอีกรอบอะไรก่อนเดี๋ยวหอยหลอดเลิกตามกูสักทีขอร้องขอร้องขอร้องเถอะขอร้องนะนะไม่เคยขอใครเลยทั้งชีวิตนี้อะนะจบสักทีเถอะเกมเนี้ยนะไม่อยากเล่นแล้วไม่อยากเล่นแล้วเลี้ยวเอาขวาโอ้โหซ้ายขวากูหลงไปหมดแล้วตอนนี้อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
I really like what you drew me way back.
วิ่งต่อวิ่งต่อไปเฮ้ยผมเหนื่อย <laughs> ทุกคนทุกคนผมเหนื่อยมากเลยอ่ะผมเหนื่อยมากเลยอ่ะโอ้โหมันไล่หลังมาแล้วมันไล่หลังมาแล้วมันไล่หลังมาแล้วขอร้อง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 อย่าอย่ายุ่งกับกูขอร้องขอร้องอย่ายุ่งกับกูนะนะนะ อะไรกันวะเนี่ยอะไรก่อนอีเจมืดชิบหายเลยมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยไอ้สัตว์ มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็นไงมันมองไม่เห็นแล้วทำไงอ่ะทำไงก็ต้องวิ่งต่อวิ่งต่อ เออพอแล้วพอแล้วเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยที่สุดเหนื่อยที่สุดในโลกเหนื่อยมากไปต่อไปต่อ ไป ตรงอย่างเดียวทางตรงคือทางที่ทางที่ไวที่สุด ไม่ต้องคิดอะไร เฮ้ย อ้าวกูจะบ้าแล้วกูจะบ้าแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วครับพอแล้วครับผมกลัวแล้วพี่พี่พี่ปล่อยผมไปเถอะพี่พี่ปล่อยผมไป
What are you hiding inside?
พี่ปล่อยผมไปเถอะครับพี่พี่ปล่อยผมไปเถอะผมถือว่าผมขอร้องผมไม่เคยขอ ไม่พอไอ้บ้าเอ้ย มองอะไรไม่ค่อยเห็นด้วยไงประเด็นน่ะ
I'm sorry, Mom!
โอ้ย มันมองเลยไม่ค่อยเห็นเลยเมื่อกี้อ่ะแบบ แย่มากอ่ะ เออพอแล้วพี่ จะอาฆาตอะไรกันนักกันหนาวะโอ้ยนอ เอากูตายเลยครับอย่างนี้แอะ แม่งเอ้ย คราวเนี้ยคราวนี้เราต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้ผมรับรู้ได้ว่ามันใกล้จบแล้วเรื่องบ้านนี้มันใกล้จบแล้ว จะได้ลบเกมนี้ทิ้งไปจะได้ลบเกมนี้ทิ้งไปสักที เลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาเจอประตูเข้าไปเลยเข้าไปเลยนะเข้าไปเลยเข้าไปเลยแล้วก็แล้วก็ยังไงต่อตรงไปตรงไปตรงไปเบี่ยงเบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้ายเลี้ยวซ้ายไม่ได้ต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เฮ้ยโทรศัพท์อย่างร้อนเลยโทรศัพท์อย่างร้อนเลยเลี้ยวซ้ายไม่ต้องสนใจเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วไงเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขวาอีกขวาอีกยูเทิร์นยูเทิร์นอ้อมทำไมอ้อมไม่รู้ไม่รู้วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนทะลุทะลุทะลุซ้ายทะลุซ้ายไปเจอกับห้องห้องที่ห้องนั้น <laughs> เฮ้ยหนาหนาหนา มา มา โอ้วิ่งเร็วด้วยอีเหี้ยวิ่งโคตรเร็ว วิ่งโคตรเร็ว ไป ไป พี่ไป ผมไปแล้วครับ ผมไปละจังหวะนี้เจอห้องต้องเข้า เจอห้องต้องเข้า ไม่เข้าไม่ได้ ไม่เข้าเดี๋ยวตาย ไม่เข้าเดี๋ยวตาย ไม่เข้าเจอทางตัน เจอห้องต้องเข้า ประตูด้านซ้ายต้องมี ต้องมี ต้องมี ต้องมีด้านขวา ด้านขวามีประตู ประตู ประตูไป ไปต่อ ไป ประตูอีก ไปอีก ไปอีก ขวาร้ายซ้ายดี ไปขวา ไปขวา ไปขวาก่อน ไปขวามืดมาก มืดมาก เจอห้องอะไร อะไรของมึงวะเนี่ย ไม่เอาแล้ว พี่ ปล่อยผมไปเถอะนะ เกมนี้ผมเล่นแค่ครั้งเดียว แล้วผมก็ say no say goodbye ลาก่อนอย่าง เดียว
What are you hiding inside?
ลาก่อนอย่างเดียว ลาก่อนอย่างเดียว ไม่เจอ ไม่เจอทางไป ไม่เจอทางไป มึงอยู่ไหน ซ้าย กูไปขวา อยู่ อ้าววิ่งไวซะด้วย เป็นผีหรือไงเวเออ มันเป็นผีนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อยว่ะ
Everyone blames me.
เฮ้ย เหนื่อยว่ะทุกคน ผมขอจบการเล่นเกมนี้แต่เพียงเท่านี้นะ ก็เดี๋ยวถ้าเล่นต่อก็น่าจะอัดคลิป แต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว คือตายไปสามรอบแล้วมั้งเนี่ย เหนื่อยมากเลย เป็นคนแบบกลัวผีจัดๆด้วยไง เป็นแด่กรี๊ดลั่นบ้านเลยตอนนี้ นะ อยู่บ้านคนเดียวปิดไฟเล่นด้วยประเด็นอ่ะ โห ก็ใครอยากรู้เรื่องราวต่อก็ไปตามช่องอื่นนะ ช่องนี้ไม่เล่นแล้วกลัว <laughs> แต่ก็ถ้าเล่นก็เดี๋ยวอาจจะมี part สามนะครับ แต่ part นี้ไม่ไหวแล้ว ก็จบแค่นี้แล้วกัน bye bye ลาก่อนกูลบเกมแล้ว